นี้โลกจะแตกอยากทำอะไรกับเพื่อนของเราดี
กินหมูกระทะ
เอาจริง
พาเบคไปกินหมูกระทะที่ทะเล
อ่าใช่ให้พี่ฟรีนพาไปทะเล
ไปไปทะเลแล้วก็กินหมูกระทะไปกินหมูกระทะเสร็จแล้วก็ไปนอนนอนนอนบนเตียงดูทะเลดูพระอาทิตย์ตกอืมชีวิตมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละแบบมันคงไม่มีอะไรอยากจะทำแล้วอ่ะถ้าถ้าความฝันสูงสุดตอนนี้ก็คือต้องพาน้องไปทะเล
<laughs>
แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องน้องอาจจะ enjoy กับหมูปิ้งบนเตาก็ได้
อืม
เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้กินหมูกระทะแต่เรา enjoy หมูกระทะมากไง
รู้
นอนดูพระอาทิตย์ตก
อืม
เนาะ
น้องก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน
มีอะไรอยากทำแค่นั้น
ไปทะเล อยาก
ไปต่อยมวยไหม
อ๋อใช่จะพาพี่ฟรีนไปเล่นทุกกีฬาที่หนูเล่น
อืมถามพี่ฟินหรือยังว่าไปหรือเปล่า
ไม่ถามวันสุดท้ายของโลกแล้ว
ก็ไม่เล่นอยู่ด
ก็ต้อีงเล่น
เออ
ไป shark diving
อะ What is that
เคยเคยเห็นไหมที่ลงเขตอะแล้วมีฉลามแบบอย่างเงี้ย
แหม Baby Shark เหรอ
no big shark great white shark
No ทำไมอ่ะ
in in South Africa
เดี๋ยวโลกแตกแล้วนะ
ก็นั่นไงโลกแตกก็จะยังไงก็จะตายก็
อ๋อโอเคก็ตายตายไปเลยอ๋อ
ไป แล้วก็อีกอย่างที่ skydiving อะกระโดดจากเครื่องบินอะ
ได้ก่อน
โลกแตก
แต่น่าจะ
นี่ไงครู
หนูตายตั้งแต่ฉลามแล้วพี่
ปีหนึ่งเนี่ย
คบกันมาแล้ว
คบกันเหรอ
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนเป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรไง
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นสีอะไรอยู่นะตอนนี้
รู้จักกันมาแล้วปีกว่าพี่ฟินมองว่าเป็นสีครีมแล้วกันนวลนวลอบอุ่นอบอุ่น
อืม
อืมไม่ต้องฉูดฉาดไม่ต้องไม่ต้องขาวเกินไปก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมีแต่ความสดใสก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูมันดูเราเป็น
อืมอืมอืม
comfort zone จริงๆของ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 กันและกันอ่ะก็เลยมองว่าเออก็เป็นสีครีมก็น่าจะ
อ่า อืม
น่ารักดี
ของน้องให้เป็นน้องก็คงยังให้เป็นสีชมพูแหละ
อือหือ
ด้วยความที่ตั้งแต่รู้จักกันมาก็อย่างที่ว่ากันเราก็ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจกันทั้งคู่ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันไม่เคยผิดใจกันไหม
อืม อือหือ อ่าฮะ
มันก็เลยมันก็ใช่มันก็คือ comfort zone แล้วมันก็คือความแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขก็เลยคิดว่าสีชมพูเนี่ยแหละ
ถ้าพูดถึงอนาคต
อืม
พี่ฟินคิดว่าน่าจะแบบว่าขอบคุณค่ะน่าจะหนักกว่านี้ในใน part ของการทำงานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีซีรีส์แล้วก็
ใช่ ต้องเจออะไร
ต้องเจอการทำงานที่ค่อนข้างหนักตอนนี้ก็เริ่มทำงานเกือบทุกวันแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ก็เลยพี่ฟินมองว่าอนาคตก็ต้องก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะต้องเติมไฟให้กันเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่เพราะว่ามันจะเจอหลายๆเรื่องที่อาจจะเข้ามา
ใช่ อืมอาจจะเป็นเรื่องที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้เข้ามาในชีวิตก็
ใช่ แต่ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของ
together เนาะ
future ไปเลยอืม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ก็รู้สึกว่าความ พัฒนามันก็มันก็มีอยู่แล้ว แบบมันก็เติบโตด้วยกัน
ใช่ใช่เราเราเราพัฒนากันมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่มันจะเติบโตด้วยกัน แล้วมันจะไม่รู้ว่ามันจะเจอเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าเราจะแบบต้องดีลกับอะไร แต่ว่าเชื่อว่าอยู่ด้วยกัน มันก็คงไปด้วยกันได้
อือฮึ
ตลอดไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปได้ทุกเรื่อง อืม
ทำวันนี้ดีกว่าทำวันนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ย